สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ทั่วโลกนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆ ของช่องครูธรรมรงค์ channel สำหรับวันนี้ก็มีประเด็นดีๆ ที่จะมานำเสนอเช่นเดิมนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีประเด็นที่จะต้องพูด ไม่พูดไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ในเรื่องของนักแสดงนักร้องนักแสดงที่ไม่ได้ไปต่อ แล้วมีกระแสว่าเป็นคอนเทนต์แล้วมีกระแสว่าจะกลับมา มันเป็นจริงไหมนะครับ แต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือบอสก็ได้ออกมาหลายคนใช้คำว่าหลุด ได้หลุดปากมาว่าอย่างน้องไดมอนด์อาจจะได้กลับมาก็ได้ อยู่ที่วงสองก็ได้ใครจะไปรู้ อันนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าบอสทำอะไรอยู่ บอสเล่นเกมอะไรอยู่ คือหนึ่งเราต้องรู้ว่า หมอลำปิดวง กระแสก็จะเงียบไป อย่าลืมนะครับบอสท่านเป็นเจ้าพ่อโซเชียลระดับสมองเพชรเช่นเดียวกันนะ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ท่านอาจจะวางแผนไว้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ถ้าหมอลำปิดวงกระแสมันก็จะดาวลงเนาะแต่นี่พอมีเรื่องนี้เข้ามา ผมเชื่อว่าทุกท่าน ผมด้วยแหละคนหนึ่งติดตามแบบทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง เพราะว่าตอนนี้คือประเด็นหลักคือทีมผู้บริหาร ประเด็นที่2ก็คือบอสโจประเด็นที่3ก็คือน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อ มันจะทำให้เราติดตามอยู่ตลอดอย่างใกล้ชิดไม่รู้อะไรล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็น Facebook ช่องทางต่างๆ ที่จะสามารถที่จะติดตามได้ เพราะว่าเราไม่รู้ครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แล้วประจวบเหมาะกับหนังที่จะฉาย มันเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหนัง แล้วทำไมน้องก้อยชาลินีได้กลับมา มันน่าคิดไหมครับ มันน่าคิดไหม ก็ลองดูนะ ผมก็ไม่รู้ ก็เอาข้อมูลเท่าที่พอจะมีได้มาประติดประต่อกันดูซิว่า มันเป็นไปได้ไหม ที่จะเป็นคอนเทนต์ หรืออาจจะเป็นจริง หรืออาจจะกลับมาจริง ๆ หรืออาจจะให้ไม่ให้ไปต่อจริง ๆ แต่ว่า พอถึงเวลาแล้ว มา กลับมาเหมือนเดิม แต่กลับมาก่อนที่จะกลับมาผมเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องมีการคุยกันแน่นอนครับว่าโอเคนะองค์กรเรา มีแบบนี้นะรับได้ไหมโอเคนะที่ผ่านมาไม่เป็นไรโอเคเราคุยกันองค์กรเราต้องการแบบนี้พัฒนาตนเองนะนำเสนอตนเองนำเสนอวงในแง่มุมที่ดี ในเชิงบวกเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาองค์กรเรานี่แหละ ถ้าองค์กรเราพัฒนาขึ้นไปเสร็จปุ๊บ มัน จะต้องมองไปถึงรายได้ สมมติว่าถ้าเราอยากจะ เพิ่มรายได้หรือเพิ่มค่าจ้าง อยาก5บาทเป็น10บาท เราจะต้องเพิ่มคุณภาพของเรา เพื่อไม่ให้เจ้าภาพเขาบอกว่าเอ้ยแต่ก่อนเขาเคยจ้างเท่านี้ทำไมคุณเพิ่มราคาล่ะ เราก็จะบอกว่าโอเคผมพัฒนาขึ้นมาเป็นนี้นะ ได้ไหม ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อคนในองค์กรทุกคนเลยครับถ้ารายได้มันเพิ่มขึ้น ทุกคนก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าแค่เพียงรายได้เพิ่มขึ้นมาปุ๊บจะได้เฉพาะผู้บริหารไม่ใช่นะครับ รายได้มันก็ต้องกระจายมาทุกหย่อมย่าอยู่แล้ว ถึงคนในองค์กรอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี คือบอสเคยบอกอยู่ตลอดว่าเคยเปรยๆอยู่ตลอดว่านักร้องอยู่ในวงไม่เคยสนับสนุนวงไม่เคยแชร์เรื่องวงไม่เคยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องวง ไม่โฆษณาเรื่องวง ผมเคยได้เห็นนะครับเคยได้เห็นและได้ยินท่านบ่นอยู่บอสนะครับ นี่คือ ผมคิดว่าท่านก็คงจะเรียกมาคุยเนาะถ้ายังใจรักที่จะอยู่ผมคิดว่าอาจจะคุยกันแล้วขอโอกาสนู่นนี่นั่น มันเป็นไปได้ครับมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หลายคนบอกว่าโอ้โดนกดดันจากนู่นนี่นั่น กดดันก็กดดันเถอะครับถ้าบอสบอกว่าไม่ก็คือไม่นะถ้าทีมบริหารว่าไม่ก็คือไม่ ถ้าเราดูแล้วว่า ไม่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนแก้ไขพฤติกรรมที่เป็นอยู่ได้ ก็คงไม่ครับแต่ถ้ามองดูแล้วว่าโอเคคุยกันแล้วได้รับได้โอเคมีสิทธิ์ที่จะกลับเข้ามา ผมว่า ผมให้ 80% เพราะว่า บอสเป็นคนใจดี บอสเป็นคนให้โอกาสคน แล้วคนที่เข้ามาขอนี่ก็เคยร่วมงานร่วมทุกข์ร่วมสุขมาทำไมบอสจะไม่เห็นใจอันนี้ผมมองในมุมที่ในเรื่องของคุณธรรมเลยนะครับ มันต้องให้โอกาสกันแหละ แต่ว่าก็มีหลุดปากมาเมื่อคืนว่าน้องไดมอนด์ น้องไดมอนด์จะได้อาจจะได้กลับมาพูดเปรยๆเนาะแต่ผมคิดว่าได้กลับมาครับดูสไตล์บอสถ้าเป็นสไตล์บอสผมว่าพูดแบบนี้น้องได้กลับมา ก็ยินดีครับไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับคือยินดีครับ ถึงจะไม่ได้ไปต่อก็ยินดีกับน้องๆทุกๆท่านนั่นแหละครับที่ไม่ได้ไปต่อก็ถือว่าไปพัฒนาตนเองไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามีข่าวออกมาแบบนี้มันก็ชื่นใจครับว่าอย่างน้อยน้องได้อยู่ต่อ เราก็ชื่นชมผลงานน้องอยู่แต่ ก็คือเรา มันแบ่งใจไม่ได้อย่างผมก็คือน้องหญิงคนเดียวเนาะแต่นี่คือมันมีประเด็นที่อยู่ในวง ก็เลยอยากมาพูดมาคุยกันว่า ในมุมมองเรามองยังไงอย่างน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือไม่ต้องพูดเลยเบ็ดเสร็จทุกอย่าง perfect ทุกอย่างครับคนอะไรจะ perfect ได้ขนาดนี้ ต้องยอมรับ สมกับที่เป็นศิลปินเป็นศิลปินแม่เหล็กเป็น ลูกทุ่งดาวรุ่งเบอร์หนึ่ง ของวงเอาของวงก็ได้ไม่ต้องถึงประเทศไทยเบอร์หนึ่งของวง ผมบอกเลยว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นแบบนี้คือน้องนี่สร้างตนตัวตนขึ้นมาแบบนี้ คุณภาพของตนเองแบบนี้สร้างขึ้นมานี้จนวันหนึ่งเปล่งประกายเต็มที่ว่า ไม่มีใครที่จะแตะต้องได้ไม่มีใครที่จะว่าให้น้องได้เพราะน้องทำของน้องแบบนี้ตลอด เชื่อเหลือเกินครับว่าสิ่งที่น้องทำอยู่นี่คือมันเป็นแบบอย่างที่ศิลปินทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ ลอกเลียนแบบได้ไม่หวงด้วยซ้ำไปและเป็นสิ่งที่ดีกับองค์กรด้วยซ้ำไปว่านี่คือสิ่งที่ควรจะทำ เพื่อพัฒนาตนเองและองค์กร มันดีด้วยซ้ำไปดีกับตนเองด้วยซ้ำไปนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้สักก่อนนะครับมีประเด็นดีๆอะไรก็คอยติดตามนะครับว่า มันยังมีอีกที่ต้องติดตามเยอะแยะมากมายเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องราวนี้คงไม่จบง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้สักก่อน ขอให้พ่อแม่ FC ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงน้องอิงเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวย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 ครับผมสวัสดีครับ